พยานชี้พิรุธลุงพลโผล่ตามหาชมพู่ตามลำพัง และเปิดเผยแชทลับลุงพล ก่อนจะรับชมคลิปกดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย อัปเดตเรื่องราวฮอตฮิตบนโลกโซเชียล Social Hot อัปเดตเรื่องราวฮอตบนโลกโซเชียล กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาตามติดเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่งช่องเรานะครับจะนำเสนอ 2 เรื่อง คือกรณีพยานชี้พิรุธลุงพลโผล่ตามหาน้องชมพู่ตามลำพังนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราจะมีบทสัมภาษณ์ของพยาน ซึ่งอีกกรณีหนึ่งนะครับ มีแชทหลุดออกมานะครับทำนองว่าลุงพลต้องการซื้อสำหรับองค์พญานาคจุดใหม่ ต้องการเนื้อที่ประมาณ 5-7 ไร่ ซึ่งแอบติดต่อกับนายธนกิจลาโพ ชาวบ้านหัวสูง ซึ่งรู้จักกับลุงพลว่าต้องการถือสีใหม่ อันนี้คือกรณีแชทหลุดนะครับ ซึ่งปลิวว่อนอยู่ในโลกโซเชียลตอนนี้นะครับ และอีกคลิปหนึ่งเราไปดูบทสัมภาษณ์ของพยานที่ชี้พิรุธว่าลุงพลตามหาน้องชมพู่เพียงลำพังนะครับ
เพราะว่าลุงคล้ายมาชวนผมแล้วก็ชวนลุงพล ก็ประมาณ 4-5 โมงเย็นเนี่ย มีหมอดูหมอเดาเขาบอกว่าชื่อน้องชมพู่อยู่ ตรงถ้ำตรงอ่างน้ำนี่นะครับ ก็ไม่เจอก็เจอแต่ถ้ำกับอ่างน้ำเท่านั้น ครับ ก็เทิงเขาเนี่ยครับ ก็ขึ้นไปก็มันมีหน้าผาแล้วก็มีถ้ำตรงหน้าผาแล้วก็ขึ้นเขาก็มีอ่างน้ำ ก็ขึ้นสูงสุด ก็ตอนที่คุยก็ตอนที่นั่งอยู่ก็ ผมก็พูดขึ้นว่าถ้าเด็กจะมาเนี่ยมาได้ไหมคนเดียว ลุงพลก็บอกว่าถ้ามาคนเดียวมาไม่ได้ ก็ลุงพลพูด ก็ต้องมีคนพามาก็เขาพูดเลยถ้าผมจะสังเกตผมไม่ได้สังเกตก็ดูแค่ เป็นก็ ลุงพลก็เศร้า ก็ ผมก็คิดว่าเขาอาจจะเสียใจเพราะ หลานเขาตาย แล้วก็ขึ้นไปหาก็รู้แล้ว ก็รู้แล้วว่า น้องหายพวกนี้นะ แต่ว่ารู้แล้วตายแล้วผมไม่รู้ครับ
Social Hot อัปเดตเรื่องราวฮอตบนโลกโซเชียล กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลย